229ที่สถานีรถไฟ
สวัสดีค่ะ ฝั่งนู้นก็มีเจ้าหน้าที่นะคะ เขาก็คงเป็นกะเนาะ อันนี้ที่ยืนอยู่นี่ก็คือชานชาลาที่5นะคะ 6 7 7น่าจะกำลังเตรียมที่จะออก จะรอไหวไหมเนี่ย อ๋อ มีเข้ามาจริงๆค่ะทุกคน เมื่อกี้แสงไฟ ที่อยู่ในชานชาลาที่2ที่เข้ามาจอดเมื่อกี้อะค่ะ ที่ เข้ามาทำขบวนเนี้ยลากออกไปอีกแล้วนะคะ แต่ไม่เห็นนะคะทุกคนไม่เห็นเข้ามา
ทางผู้โดยสารที่โปรดทราบขบวนรถพิเศษด่วนที่15
นู่นค่ะ อีกคันหนึ่งไปละ
ขบวนรถพิเศษ9โปรดทราบขบวนที่ขบวนรถไฟลงจากชาน5ค่ะ ขบวนรถพิเศษด่วนที่15จากรถไฟลงจากชานชาลาที่
ออกจากชานชาลาที่9ไปละค่ะ โอ้โชคดีนะที่ยืนอยู่ตรงนี้แล้วก็มีพนักงานการรถไฟเขาก็อยู่นะทุกคน เนี่ยค่ะ ตู้นี้หรูมาก 4225 ค่ะทุกคน ตู้นี้ทำเมื่อเช้าเนี่ยเขาทำครัวร้อนนะคะ ที่รถถ่ายให้ดูที่เขาไปพิษณุโลกแล้วก็ ไปทิ้งตู้ไว้ที่อยุธยา แล้วก็ที่เข้ามาจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นี่ยังไม่เห็นนะคะ ยังไม่เห็นเข้ามารอนานแล้วนะ ก็จะโล่งๆหน่อยแถวนี้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่โรสขอบคุณค่ะคุณทุน ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ตอนนี้ 19:10 นะคะ จากมือถือของโรส น้องเนทสวัสดีค่ะ Happy Birthday Happy Birthday ย้อนหลังนะคะ คนเก่ง ขอให้น้องเนทมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง ครอบครัวอบอุ่นนะคะ เฮงๆ ปังๆ โอ้โห แบบปังไม่ไหวแล้ว <laughs> น้องเนทปังไม่ไหวแล้ว ปังมาก มาแซงทางโค้งเลย <laughs> อ๋อ เนี่ยเมื่อกี้ที่แสงไฟออกมาค่ะ เนี่ยค่ะ ไว้เสาบัง อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นหัวลากอย่างเดียว
โปรดทราบผู้โดยสาร
เข้ามาในชานชาลาที่ 6
ขบวนพิเศษที่ 13 ไปเชียงใหม่
หัวลาก QSY
รถไฟ บริการ นี้ออกจากต้นขบวนในชานชาลาที่
นิ่งมากนะทุกคนหัวลากเนี่ย
รถไฟเที่ยวนี้เดินทางโดยขบวนขบวนนี้ จากแบงคอกสู่เชียงใหม่ มี
นี่ค่ะ อันนี้ 5206 ค่ะ นิ่งสุดๆ มีการส่งซิกด้วย สวนกัน